สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับมุกอีกแล้วนะคะ และวันนี้จากปกคลิปทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่ามุกจะมาสาธิตการใช้งานฟีเจอร์อะไรในรถยนต์ฟอร์ดนั่นก็คือ diff lock ไฟฟ้าค่ะ หรือระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้านั่นเอง จะใช้งานกันยังไง ตามมุกมาดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนหน้าตาของ diff lock ไฟฟ้าก็หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ก็อยู่ข้างๆของคันเกียร์นะคะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ทุกคนนะคะ กดปุ่ม diff lock ไฟฟ้าเนี่ยแช่ไว้และนับ 1-2 วิในใจนะคะ เท่านี้ก็สามารถเปิดระบบใช้งานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมุกสาธิตให้ดูนะคะ 1 2 นี่ค่ะ ถ้าระบบเปิดการใช้งานนะคะ ก็จะมีปุ่มสัญญาณ diff lock ไฟฟ้าขึ้นมาที่หน้าจอของเราแบบนี้เลยค่ะ วิธีปิดนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เหมือนกันเลยกับวิธีเปิด เพียงแค่เรากดปุ่มแช่เอาไว้นับ 1-2 วิในใจ เท่านี้ก็สามารถยกเลิกระบบได้แล้วค่ะ แล้วทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมระบบนี้ต้องกดแช่ไว้ 1-2 วินาที ก็เพื่อ save ความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ค่ะ เผื่อบางทีเราเผลอไปกดปุ่มโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ระบบเกิดทำงานขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ได้ค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ต้องการใช้ระบบ diff lock ไฟฟ้าในรถยนต์ฟอร์ดค่ะสำหรับคลิปหน้ามุกจะหาฟีเจอร์ หรือฟังก์ชันดีๆอะไรมาฝากท่านผู้ชมเนี่ย ก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้มุกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ